กราบพระพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มเลย
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมิ
พุทธังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมิ
ธัมมังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมิ
สังฆังปูเชมิ
จากนี้นะคะเราจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยร่วมกันนะคะ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุเทวา ทะระทะระวิสะเม ยักขะคันธัมพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เอาตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายเครื่องสักการะ
ขอถวายเครื่องสักการะ
แด่พระโพธิญาณเถร
แด่พระโพธิญาณเถร
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึก
ที่ระลึก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคารพในพระคุณของท่าน
เคารพในพระคุณของท่าน
พระโพธิญาณเถรนั้นแล
พระโพธิญาณเถรนั้นแล
ได้เป็นสงฆ์สาวก
ได้เป็นสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นผู้ปฏิบัติดี
เป็นผู้ปฏิบัติดี
เป็นผู้ปฏิบัติตรง
เป็นผู้ปฏิบัติตรง
ปฏิบัติเป็นธรรม
ปฏิบัติเป็นธรรม
ปฏิบัติสมควร
ปฏิบัติสมควร
จนเป็นที่เคารพ
จนเป็นที่เคารพ
แห่งเราทั้งหลาย
แห่งเราทั้งหลาย
ซึ่งถือว่า
ซึ่งถือว่า
เป็นนาบุญของโลก
เป็นนาบุญของโลก
ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
บัดนี้ความพร้อมเพรียง
บัดนี้ความพร้อมเพรียง
แห่งศิษยานุศิษย์
แห่งศิษยานุศิษย์
ได้มาถึงซึ่งการ
ได้มาถึงซึ่งการ
ที่ได้รำลึก
ที่ได้รำลึก
อาจาริยคุณ
อาจาริยคุณ
ของพระโพธิญาณเถร
ของพระโพธิญาณเถร
ในวันนี้
ในวันนี้
ได้ถือเอา
ได้ถือเอา
ประทีปด้ามเทียน
ประทีปด้ามเทียน
ดอกไม้บูชาเหล่านี้
ดอกไม้บูชาเหล่านี้
และได้เอากายของตน
และได้เอากายของตน
ปฏิบัติบูชา
ปฏิบัติบูชา
ให้เป็นดังภาชนะ
ให้เป็นดังภาชนะ
รองรับเครื่องสักการะ
รองรับเครื่องสักการะ
ระลึกถึงพระคุณ
เพื่อระลึกถึงพระคุณ
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
แห่งพระโพธิญาณเถรนั้น
แห่งพระโพธิญาณเถรนั้น
จักทำประทักษิณ
จะทำประทักษิณ
สิ้นวาระสามรอบ
สิ้นวาระสามรอบ
ซึ่งองค์พระปฏิมานี้
ซึ่งองค์พระปฏิมานี้
ข้าแต่พระโพธิญาณเถรผู้เจริญ
ข้าแต่พระโพธิญาณเถรผู้เจริญ
ขอเชิญพระผู้ผ่องแผ้ว
ขอเชิญพระผู้ผ่องแผ้ว
แม้ละสังขารนานแล้ว
แม้ละสังขารนานแล้ว
ยังปรากฏอยู่
ยังปรากฏอยู่
แห่งคุณสมบัติ
แห่งคุณสมบัติ
ของพระสงฆ์สาวก
ของพระสงฆ์สาวก
ในพระผู้มีพระภาคเจ้า
ในพระผู้มีพระภาคเจ้า
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะพึงรู้
จะพึงรู้
โดยความเป็นอตีตารมณ์
โดยความเป็นอติตารมณ์
ขอพระโพธิญาณเถร
ของพระโพธิญาณเถร
จงรับ
จงรับ
ซึ่งเครื่องสักการะ
ซึ่งเครื่องสักการะ
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้ว
ถือไว้แล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สา ธุ
สาธ
สา ธุุ
สาธ
สา ธุุ ไม่ได้ไม่เห็น
ซ้ายทางซ้าย
ถ่ายรูปเลยนี่ ในกระถางว่างไง นั่นไงที่ถัดไปไง
ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะทำไมต้องเอาเทียนตั้งตรงนี้ด้วยเหรอ
คนนี้ไง
ไม่ดับไปเลยพี่แจ๋วเดี๋ยวไม่
ใช่เพราะว่าเทียนมันนั่นต้องเทียนต้องดับไอ้ธูปดับเทียนหมด มันไหม้คนนะระวังนะ
แม่ดอกไม้ไว้ในกระถางที่เนี่ย เมื่อกี้เรียกพี่เรียกแม่แล้ว
ไม่ออก อยู่นั่นแหละ ที่
เดี๋ยวก็ยังเทียนแล้วก็
ใช่
ไม่มือนะ
แค่นี้เหรอ นี่ท่านมาแล้วนะ